จะแล เบาๆขอกล่าว กำเนิด จะแล เบาๆก็ขอกล่าว กำเนิดเมื่อก่อนเราเกิด กันมา เป็นกายนะดังคำโบราณกล่าวขานกันไว้ดวงดาราชาย จุติลงมาเข้าสู่ในครัน เกิด เข้าสู่ในครัน ของพระมารดอนเริ่มตั้ง อุทธรกันนะพอนักจะ รำบากอยากไรพยุงกายเรื่อยมาหัวอกมารดา รานก็เริ่มระบมและต้องทนรักกรรม ต้องกล้ำเกินกลั้นของเปรี้ยวของหวาน มันพาคืนคมเฝ้าแต่เป็นทุกข์และแม่นั่งรุกกันเป็นลมเงยเงยกลมกลม ไม่สมประดีพอได้3 เดือนก็เชือนเชือนแช่แช่แล้วก็ด้วยความแพ้และอยากกินโน่นนี่และของหมักของดองนะเลือกแต่ของดีดีละลำไยลิ้นจี สาลีทับทิมละมันยิ่งยากใหญ่ละน้ำลายสอสอได้กินแล้วนอก็คำเดียวนั้นก็อิ่มละจะแพงอย่างไรก็ขอให้ได้ชิมขอกินเพียงอิ่ม แล้วไม่แงงอนหากแม้นไม่ได้ก็ตามใจละกันที่ตั้งเห็นผัวยืนขวาง ก็ยังทำค้อนอยากกินแปะสะ ต้มยำปลาช่อนละสดน้ำร้อนร้อน จึงจะชื่นใจอยากกินทุเรียนนะที่ลูกโตโตและอยากกินส้มโอ ที่ลูกใหญ่ใหญ่อยากกินละขนุน องุ่นแตงไทยนะมะเฟืองมะไฟและมะม่วงหิมพานต์อยากกินนะมะพร้าวก็ที่น้ำหอมหอมก็อยากกินหม้อร้อมตรงกลางใส่ถ่านหมูเห็ดเป็ดไก่และกินได้ทั้งวันและทั้งหวานทั้งมัน มีรสโอชาไอ้ของเปรี้ยวเปรี้ยวก็ยิ่งเคี้ยวกันนะเพลินถึงจะเปลืองเงินนะฉันก็ ไม่ว่าอยากกินนะจุกจิกนะน้ำพริกปลาร้าก็ฝอยทองสังขยา ฉันก็ชอบใจอยากกินของสดและอยากกินของข้าวก็อยากกินทั้งเราไม่อยากกินนะ ทั้งวายกินเรากลัวเพียและเป็นเวียก็ได้กิน เข้าไป ก็กลายเป็นดีอยากกินสับปะรด ที่ศรีราชาและอยากกินน้อยนาก็ที่สระนะบุรีก็องุ่นสามพรานเขาว่ารสหวานดีและอยากลองสักที ว่าเป็นอย่างไรอยากกินมังคุดนั่นก็ที่อุตรดิตถ์ละเพื่อต่อชีวิต ให้รอดต่อไปเพทองของฉันนั้นไม่เหมือนกับใครก็กินแล้วกันก็คลายออกมาเป็นกองละวนี และนะ อย่าหาว่ามารยาหัวอกมารดานาแทบจะ เป็นน้องผิวหนังอ่อนๆนางกลัวจะร้อนรำคาญแม่ต้องอด ต้องกลั้น น้ำตาล่วงลิ้นไม่เป็นอันกิน ไม่เป็นอัน นอน เลย ครับก็ ญาติโยมสาธุชนที่รับฟัง แหล่แพ้ท้อง ก็ช่วงนี้เป็นช่วงของการชวนบวช ในช่วงฤดูฝน เขาเรียกว่าบวชเข้าพรรษา ศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมา FM 97 ก็อยากจะชักชวนชายไทยแมนๆนะครับ มาบวชในโครงการบวชหน้าฝนดีกว่าบวชหน้าไฟ ในโครงการทดแทนคุณบิดามารดากัน ครับสมัครได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 085-118-1234 118-1234 เราก็จะได้มาบวชฝึกตัวกันแทนคุณพ่อคุณแม่นะครับ ท่านเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่อุ้มท้องก็ไม่ใช่ว่าจะสบายนะ เรายกของหนักเราก็ยังวางได้ แต่เวลาแม่ท้องอุ้มท้องอยู่นั้น แม่จะไปวางที่ไหนได้ก็ต้องอุ้มประคับประคองมาจนลูกคลอดได้นะ แม่ก็เขาเรียกว่าไม่รู้จักเหน็ด ไม่รู้จักเหนื่อย ไม่รู้จักเมื่อย ไม่รู้จักวาง เราก็จะได้บวชแทนคุณพ่อคุณแม่กัน อย่ามัวเสียโอกาสนะ แล้วแต่ครับตั้งแต่อายุ 20 ปีบริบูรณ์ จนถึง 60 ปี ถ้ามีโอกาสได้จะมาบวชในโครงการก็เชิญกันได้นะครับ มาที่ศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมา หรือว่าปักธงชัยแห่งนี้นะครับ มาไม่เป็นมาไม่ได้ เบอร์โทรศัพท์ก็ 085-118-1234